ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้พี่จีนแม่งมาแรงจัด
มาแรงจัดทุกอย่างไอ้เหี้ย
Havoc has been stockpiling military equipment and stolen resources in this
จริง ทั้งรถทั้งเกม
ตั้งแต่วูคองแล้วไอ้เหี้ย
private facility.
เอ
Not on our watch.
อ
Our mission is clear.
เฮีย
Scale the mountain,
มหาอำนาจคนใหม่วะ
take the spire, and bring the facility into our control. We've already secured the shoreline,
ไอ้ที่มันมีเสียงตะโกนกู นึกว่า
and fighter jets are tearing through Havoc's defenses as I speak.
มีคนตะโกนข้างล่าง บ้านกูไอ้เหี้ย
เออ บางทีกูก็หลอนไอ้
The time to act is now, operators.
เหี้ย
The peace and stability of this area are in your hands.
<laughs> มึงเกิดตรงไหน
เฮ้ย กูเกิดบนเรือกูกดเกิดที่เรือที่อีกแบบนึงอะ
เรือใหญ่ปะ
เออเรือใหญ่อะมันเกิดตามเพื่อนได้ปะ
เกิดไม่ได้วะ
เรือที่มันยิงได้อะ
เรือเล็กๆอะนะ
ไม่ไม่เรือใหญ่ที่มันยิงได้อะ
Enemy attempting to regroup.
เอากูมาเกิดเองว่ะเพื่อน
We must capture the new sector.
เออไม่เป็นไร
กูขับเรืออยู่ไอ้สัตว์กูอยู่กับมิสเตอร์มะนาว
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวใช่
ไอ้เหี้ยจ่ามะนาวขึ้นฝั่งแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ อะไรครับเนี่ย
กูพาคนขึ้นฝั่งแล้ววิ่งอย่างไกลไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยกูโดนไม้โดน
โอ้โหโอ้โห กลับมากลับมากลับมา
เออแพ้สนาม
เฮ้ยมึงอยู่กับหมอมึงจะไม่ตายเพื่อน
แพ้สนามมึงอยู่ไหนกูกู
ตื่นมา ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
กูฉี่ขวาไหมขวามันอยู่ข้างบน
เออ กูตามมึงอยู่เพื่อน
โอเคเพื่อนแตก
เออกูวางกล่องแพทย์สนามไปแล้วเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
แต่วะ
ที่กูปิงไว้แถวแถวปืนใหญ่อะ
This sector. Don't give them any ground.
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนก่อนโอ้
อะไรเพื่อน
Allied troops launching an assault on
เฮ้ยโห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูโดนเหี้ยอะไรวะ
Objective Alpha.
มันเป็นไอแท็บนี้เว้ยเหมือนว่าใครขยับแล้วมันจะแบบเป็นภาพตามัว
กูกำลังวิ่งไปหามึง
เออ
ไอ้สัตว์หลุมหลบภัย
หลุมระเบิดอะดิ
ไอ้รถถังข้างหน้าเห็นปะ
เออต้องเป็นเล่นตัวใหญ่อะที่มันจะมีเครื่องยิงรถถังอะถอยก่อนเพื่อน
โอ้แพ้สนาม
เออ ไม่เป็นไรเพื่อนต้องอยู่กับกูอุ้ยเฮีย
<laughs>
ว่าเรามันไม่ดีกว่าตรงนี้ทำเลย
เออเออเหี้ยมันมีรถถังเนี่ย
ย้ายย้ายดีกว่าเพื่อนย้าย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 
ไปไปเพื่อน
เออ
ตามปื๊ดไป
เฮ้ยอยู่นี่อ๋อตาย
ไหนอีกวะ
โอ้โห
We jump-started our
โคตรแมนเอ้ยข้างหลังกู
อุ้ย อุ้ยเหี้ยเต็มเลยเพียบเพียบแป๊บนึง
อุ้ย
กูโลกูโลกูโลมากโลมาก
กูโลเหมือนกันเพื่อน
ไปนี่ให้
ครับนึงเลย
Objective Alpha clear.
ทำไมเมาส์มันช้าๆวะแบบเดี๋ยวกูต้องปรับใหม่
กูยิง เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าโตกูมีอีโบะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะเฮีย
ไอ้เหี้ยกูมีอีโบะ
มึงอยู่ไหนวะโอ้โห
แพ้สนาม
แป๊บนึงแค่สนามก็แย่
ไอ้เหี้ย
กูชุบแล้วเพื่อนไป
โอ้แพ้สนาม
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้แล้ววะ
แม่งนัวเกินว่ะ มึงเกิดไหนอะกูจะไปเกิดด้วย
กูเกิดข้างล่างเหมือนเดิมอะขวาล่างอะ
เฮ้ย กูมีรถว่ะเพื่อน
เฮ้ยกูไปด้วย
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
สามร้อยเมตรเพื่อน กำลังไป
รอตรงนั้นแหละ
กำลังไปเพื่อน
มึงกด F F สอง
เอาเอา
F สอง เออ
ไป
เดี๋ยวไปอ้อมไปอ้อมขวาดีกว่า
แปด
นี่ข้างหลังมึง ยึดมันยึดที่ก่อนอุ้ยโหโดนระเบิดว่ะ
ไอ้เหี้ย มึงสอบใบขับขี่ผ่านมาได้ไงเนี่ย
<laughs> ยึดได้แล้วเอ้ยเออยึดได้แล้ว
โอ้ยเพื่อน
ไปต่อไปต่อเอ้ยทางนี้อันตรายว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออ
ไปเลยไอ้เหี้ย เราต้องนำทหารราบเพื่อน
เฮ้ยข้างหน้ามีสองตัว เอาเลยเพื่อนเออโหโดนตีนว่ะเพื่อน
แตก
ออกก่อนแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนเพียบเลย
ตรงนี้เต็มเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเห็นที่มันสแกนเปล่า
เห็นเห็นเห็น
เออกูชนแม่งเลย อ๋อ
ไอ้เหี้ยปืนปืนปืนร้อนปืนร้อนเพื่อน
เหยียบ โอเคโอเค
แตก
อุ้ย
โอ้
ไอ้เขียวถังยิง
เหี้ยมันมีรถถัง
<laughs> มึงตายยังถ้ามึงตายแล้วมาอยู่กับกู
ยังยัง
โอเค
We've neutralized objective Bravo two.
โห รถถังแม่งช้าเกิน
มึงเล่นอะไรอะรถถังอะ
รถถังเออ
ไปดิเหี้ยรถถังนะเว้ย
ลงมาลงมา โอ้ยรถถังมันก็มี เอ
โดดมาแล้ว
อมาดิ
มาแล้วเพื่อน แป๊บนึง ปืนเหี้ยนี่ดีกว่า
แบง รถถังเหรอไอ้หนุ่มอุ้ยโดนอยู่
อุ้ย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 
โดนอยู่ แบงแตกเฮ้ยเออ
ไง
แบ
ไง
ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์รถถังจุก
<laughs> เราต้องไปยึด บี สอง ว่ะ
ไปเลย
หลังหินนี่เพียบเลยนะฝั่งขวามือเตรียมตัว
เออ กูรออยู่
เออ มีตัวเดียวว่ะ เออ
แตก เฮ้ยข้างๆไอ้เหี้ยร้อน
มึงปิงได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง reload นานมาก
เออ รีโหลดนานจริง
ไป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 
แป๊บนึงเพื่อน กูว่าไปอ้อมดีกว่าทางนี้ไม่ work ว่ะ
ได้หมด
เฮ้ยจ้าขวามือตัวหนึ่ง
วะ
ตายตายละตายละ อ้อมก่อนอ้อมก่อน อุ๊ยนี่ไง
ข้างหน้า มึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
มึง มึงเฟี้ยวเหรอ
อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง
มึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัส เหี้ย รถถังเรามีสโมกด้วยเหรอ
มีมีมี เฮ้ยมีคนคานอยู่อ่ะ
มึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัสมึงเฟี้ยวเหรอ
แตก
ฮะ ซ้ายมือเพื่อน มึงเฟี้ยวเหรอ
โบงหัวแตก ยิงถึงปะ ยิงไม่ถึงบอกนะขยับไม่ได้ แบง เฮ้ยรถถังมันมาว่ะ
เอาไงอ่ะ
ไปสู้เลย
แป๊บนึงปืนร้อนไอ้เหี้ย ไอ้ไม้
นี่
ไอ้ไม้ปืนปืนกูยิงไม่ออก
แบงฮะ อ๋อโทษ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 
เอ้ยออกแล้วเอาเลย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเออ เออ
เออ
เดี๋ยวนะซ่อม
โหเต็มเลยเพื่อนตรงนู้นอ่ะ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเออเออแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยหลังมา
รอหลังมาเหรอเลือดเลือดไม่พอว่ะเฮียต้องต้องซ่อมก่อน
เออเออ เออถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ไม่ที่ซ่อมอยู่นี่
อ๋อโอเค
แบง
Objective cleared.
แบ
แตก
ง แบงไม่โดนเลยวะ
นู่นนู่นบนคอนเทนเนอร์
แบ ง
เออ
แบ
แตก
ง <laughs> มันไว้เฮียถัง เออ
Attacking objective Bravo.
แตก เหี้ยแม่ง
ไปย่างข้างหน้ามีรถ
เออกูเห็นแล้วแป๊บนึง
รถจิ๊บ อุ้ยหลัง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 
เอารถก่อนไหม
เออ หูหู แป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
รถมันระเบิดแล้ว แต่กูไม่ได้ยิงนะมีคนอื่นยิงไอ้เหี้ยแม่งมีพลล่มไอ้สัตว์
อ๋อข้างบน จ้างข้างบนข้างบนเห็นปะเห็นข้างบนปะ
เออเห็นละ
มันมันยิงจากข้างบนมาว่ะอ่ะเดี๋ยวกูพามึงไปเองเพื่อนตามกูมา
เออ ไปเพื่อน
เดี๋ยวกูเอารถถังไปข้างบนไอ้สัตว์พวกมึง
ไอ้เหี้ยเราถังขึ้นลิฟต์ได้เหรอ
ไอ้จ้างมึงกดลงมาหน่อยดิไปกดลิฟต์หน่อย นั่นแหละ อ่าขึ้นมา
เหี้ย
เดี๋ยวรอรถกันอีกคันหนึ่งมาลงมาเออ
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกรียนชาติ เออเฮ้ยเรามีทหารราบด้วย
อืม ข้างบนมึงเจอ
กูว่ามันน่าจะได้แล้วแหละ
เฮ้ยกูว่ามันมาทางนี้ว่ะ นี่ไงล่ะ
เฮ้ยเกิดแล้ว
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยกูกู
แป๊บนึง
แม่งมีคนยึดที่นั่งแล้วอ่ะอ๋อได้อยู่
อุ้ยเฮียระเบิดว่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยมันวางแถบเอาไว้เฮ้ยจ้างจ้างมีคันนึง
เดี๋ยว ตรงไหนตรงไหน
กูเกิดที่คันนึงมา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 เข้ามาเข้ามา อ่าคันนี้แหละเพื่อน
แล้วรถ เออป้า
โอ้โหแล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย โอ้โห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 
เหี้ยนัวจัด
โดนอยู่โดนอยู่
ไอ้เหี้ยนัวจัด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกูยิงโดนกูยิงโดน
Our forces are well
นู่นนู่นเพียบเลย
Push forward.
ยิงเห็นป่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โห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 
อุ้ย
แม่งจะไหนวะ
มันอยู่ข้างในตรงกลางเลย
โอเค
ยิงอัดเข้าไป
โอ้ยกระสุนหมดเฮีย
ได้อยู่กูได้อยู่
เออกูได้ได้คิวเดียวว่ะ
Allied troops launching an assault on objective Charlie
กูได้หลายคิวเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไปไปเตรียมตัว
Strategic beacon ready to deploy.
อยู่นี่นี่
เออเอ้ยหลังเข้า
หลังเข้าเหรอ
เออ
เฮ้ยโหเพียบเลย
มันแตกแล้ว
เออ
Neutralized objective Charlie one.
มึงดูข้างหลังแล้วกันนะเพื่อน
เออได้ได้กูกูยิงข้างหลังให้อยู่
แป๊บนึงนะ กลับลำก่อนกลับลำก่อน อ่ะอยากรู้ก็ต้องเข้าไปดู
อ๋อเพื่อนเราอยู่เต็มเลย
เฮ้ยข้างบนจ้างตัวหนึ่งข้างบน
ไหนวะ
เนี่ย ข้างบนหัวเราเลย
เออยิงอยู่ มันหลบแล้วมันหลบแล้ว
โอเค งั้นเข้าไปเลย เข้าได้ปะเนี่ยหืม
กูว่าน่าจะไม่วะ
เฮ้ยรถเราฟิวบากกว่าเพื่อน
เฮีย
<laughs>
มึงเอาจนได้ไอ้สัส
มึงยิงไปละกัน
ซ้ายซ้ายเนี่ย
ซ้ายเหรอซ้ายไม่น่าไปได้วะ
ซ้ายก็ตายหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเอา
กูสาดมั่วแล้วไอ้สัส
เออโดนอยู่คิวหนึ่งอยู่ แป๊บนึงเพื่อนขอ reload กัน
ได้ได้เพื่อน
ระวังหลังนะเดี๋ยวมีคนลอยหลังเราเฮ้ยข้างบนจ้างข้างบน
เฮ้ยข้างหลังเต็มเลย เออ
เฮียกระสุนหมดว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูยิงให้อยู่
เออ
แตกแตกแตก แตกหมด
สวยเฮ้ยไปตัวนึง
เหลือสองเหลือสอง
เออ
แตก
เฮียเดือดกันเฮ้ยจ้างมาเพียบเลยข้างหน้าเรา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
ตรงไหนวะตรงทางโค้งเหรอ
ไม่ไม่ตรงตรงคอนเทนเนอร์ไอ้ตรงรถรถแมคโครเนี่ย
โอเคเหรอ
หลังแมคโครเออ
มึงยิงเลยกูยิงขวาให้ขวามี
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดปื๊ดเราอยู่เว้ย
โอเค
มึงเหยียบมันเหรอเมื่อกี้
เออกูเหยียบมัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะกู
เอ้ยใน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 ห้องนั้นมี
โอเคโอเคขอขอเลี้ยวกันเฮ้ยตรงนี้ก็มี หน้ามึงจ้าง
ไหนวะ
ตายละตายละ
ไอ้เหี้ย ลายไอ้บายออฟไซด์ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ยเพียบเลยเพื่อนเอ้า
เหี้ยโคตรบ้าไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เอายึดเฮ้ยตรงนี้ตัวนึง
ไหนวะ
แม่งแม่งวางแถบกู
ได้อยู่วะซ่อมปะ
ซ่อมอยู่ เออ
เหี้ยเราแม่งโหดว่ะไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ยเราโหดหรือเราโกงวะ
เฮ้ยใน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 ห้องนี้ปะ
เข้าไม่ได้อะดิ
เล็งไว้นะ <laughs> ไม่กูให้มึงจ่อไว้ไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเค แป๊บนึงรอยึดได้แล้วเดี๋ยวออกอีกอะมันเล่นยากกว่าตรงนี้
เออเออ
อ่ายึดได้แล้ว
Charlie two is ours.
ตั้งหัวก่อนเฮ้ยแม่งยิงอะไรมาใส่เรา
เออมึงอัดอัดเข้าไปอัดแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นว่ะตอนเนี้ย
เออ
เออเดี๋ยวรอรอควันจางๆก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอรอควันหายก่อน
เฮ้ยมันเข้ามาว่ะ เออ
กูดูหลังอยู่เหี้ยข้างหน้ามองไม่เห็นว่ะ
โอเค แป๊บนึงนะมันมันเหมือนมันเข้ามาว่ะ มันเข้ามาข้างหลังเรา
ไปดิไปดิ
นี่นี่เห็นปะข้างหลัง
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอเค
สวยเพื่อน
เฮ้ยหลังเข้าเหรอวะอ๋อรถอีกคันนึงโอเค
เออนั่นไงตรงที่มันสแกนน่ะเห็นปะเนี่ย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 รูเหี้ยเนี่ย
โอเคโอเค โอ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
ไม่เราจ่อเลย
<laughs> เกินไปเฮียเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อัด
มาเพียบเลย
เขาเรียก
ที่กูปิง
อัดรูเหี้ย
จ้านี่ที่กูปิงนะ
ไปเลย แตก แตกแล้ว เฮ้ยยังเหลือตัว เหลือตัวนึงอยู่อยู่อยู่ในรูนั่นแหละ
โหเพียบเลยเพื่อน ข้างในข้างในข้างในอะมึงเห็นปะ อ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออตาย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 
Launching an assault on Objective Charlie one.
กู
เหี้ยโคตรเกรียนในสัตว์
กูกูขอไปเลี้ยวก่อนกูขอไปเลี้ยวก่อน
เฮ้ยในในห้องที่เดิมที่เดิม
อ่า
เออ
เฮ้ยรถถังฝั่งมันวะ
ไหนไหน
มันเอามาแล้วมันมันเอาออกมาอยู่
เหี้ย
กูอัดเลยเฮีย
นัวจัด
จะมองอะไรเห็นเนี่ย
<laughs> นั่นดีเหี้ย เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายเต็มเลย
เฮ้ย เออ เออ
มันรอดไปตัวหนึ่งว่ะ
เฮียทางแม่งแคบชิบหาย
A unit of ours has posed a serious threat to
รถถังมาแล้วพี่
Keep up the good fight.
โอ้โหโอ้โห
โอ้ขวามือขวามือขวามือ
มองไม่เห็นวะ เออมึงถ้ามึงเห็นมึงยิงเลย
เมื่อกี้กูเห็นสแกนกูเห็นสแกนกูเห็นสแกน
โอเค
เฮ้ยกูกูยิงตายกูยิงตายกูยิงมันตาย
โอ้โห โอ้โหนี่มาแล้ว ไอ้จ้างโอ้โหเฮีย
โอ้โห เชี่ย
รถติดไว้เหี้ย
ถ้าได้ประมาณห้าตัวเพื่อนไม่ต้องห่วง <laughs> คุ้มอยู่
โอ้โห <laughs>
เชี่ยไป
ไป เฮ้ยขวามือ
Copy. Vehicle drop to designated location.
เออ อ้าวรถติดลม
เฮีย
ได้ข้างหลังข้างหลัง
Our strength is high.
ตายตายตายอยู่ตายอยู่ตายละ
ไหนวะ
Lines with full force.
เดี๋ยวเราหาที่สูงสูงเลย
เออ
เออเอาข้างบนเฮ้ย นี่นี่ โห เฮียมาโดนดีจังวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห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 
บนไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
บนไหนมันยิงเราวะ
เออกู reload ก่อน เฮ้ยรถถังมัน
ไหนวะปิงหน่อย
ข้างบนข้างบนข้างบน มันเอาแล้ว
เฮีย
แตกวะวะไม่แตกวะ เออโดนอยู่ เออ
มันอยู่บนนี้กันหมดเลยเว้ย
เออ กระสุนกูแม่ง reload โคตรช้าเลย
แม่งไม่ออกมาเว้ยแม่งอยู่ข้างใน
ออกมามันก็ตาย เออ
เออ
หมดมั้งนะมีอยู่
Roger that. Artillery barrage incoming.
เชียร์โคตรตึงอะทีมเรา
เฮียโคตรมันในศาสตร์
มันขึ้นทางไหนได้บ้างวะไอ้เหี้ย
กูว่ามันน่าจะขึ้นไม่ได้หรอกเพื่อน
เออ
มึงลองดูมึงลองดูเนี่ยบันไดเฮียเนี่ย
<laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้ปะได้ปะ
ตั้งหลักก่อน
They can't hold much longer.
เออ ได้ปะ
เออ
เฮียขึ้นได้ไอ้สัส ไอ้เฮีย
<laughs> มาไปไปไปข้างหลังมาเลยนะ
เนี่ยรถถังแม่ง เออ ไอ้เฮียแม่งหนีว่ะ
สวัสดีวัยรุ่น
โอ้โหโอ้โหไอ้เฮียนัวจัดเอากูเงียบเลยอะ
<laughs> สวัสดีสวัสดีนาย เฮ้ยกระสุนหมด
แตก
จ้างตรงนี้เพียบเลย
เอาไป กูยิงอยู่กูยิงอยู่
โหโห
อุ้ย
ต้องไปว่ะเพื่อน
ไอ้ไม้มันปาระเบิดมา
<laughs>
ไอ้สัตว์กูโดนอะโวคาโดคิวไอ้เหี้ย <laughs> เกิดไหนเกิดไหน เราลองเล่นบนพื้นบ้างไหม
เออมาดิ มาดิเดี๋ยวกูพาไปขับมันอยู่ไหนวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวไปส่งเฉย
เอ้ยเอ้ยกูกูกูกด เอ ที วี มาไอ้ไม้มา
อ๋อ เออไปดิไป
เอาสอนกูสอนกู
<laughs>
เดี๋ยวกูพาแว้นนี่อ่ะ
ฝ่ายเพื่อน
ไป กูยิงได้ปะวะ
ยิงไม่น่าได้วะ เฮ้ยจ้าข้างหลังเราหลังเรา
อ้อกูแตก <laughs> ไอ้เหี้ยเอทีวีแม่งกากจัด
กูแตกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หลุดจัด ลองตีนเปล่าสักตาเลยเดี๋ยว
อ่ะอ่ะไปดิ
ตาหน้ารถถังเหมือนเดิม
เออ ตูม
โอ้เหี้ยสวยจัด
โอ้ ใครเรียกระเบิดมาวะเนี่ย
แต่ภาพ
โหกี่คิวเนี่ย
ภาพแม่งก็ไม่ได้โหดมากนะ
เออ
โอ้เหี้ยรถถัง
เฮ้ย ไม่มีคนเรียกระเบิดหรอเพื่อนเสียงระเบิด
จริงเหรอเราต้องออกมาปะ
เออเสียง ต้องออกต้องออก หาที่หลบกัน มาแล้วตูม
อุ้ยเหี้ยกูมองไม่เห็นเลย อุ้ยกูกู แตก
ไม่เป็นไรเพื่อน เพื่อนมึงเรียกรถให้
จะไปเพื่อน
ผมมาแล้วครับจ่าขึ้นรถครับผม <laughs> ไหนมันยิงตรงไหน
ไป เนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้เต็มเลย แตกไอ้สัส อย่าให้กูออกลูกบ้าไอ้เหี้ยโอ้
<laughs> โอ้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 
กู ร้อนปืนร้อน คือตอนนี้กูยิงหมอกอยู่
แป๊บนึงรอรถอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย อุ้ย
ไอสัตว์เอ้ยมันยิงข้างหลัง
เหี้ย
แป๊บนึงดูก่อนว่าหมดโควต้ายัง โอ้ยยังมีว่ะแต่ว่ารถอื่นละไม่เอาละ
เออ
เฮ้ย เอ ที วี เพื่อนรัก เอ ที วี ของมึงไป
ไป
มึงอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
นี่
มึงขับไป ไอ้เฮียชนะว่ะ
อ้าวชนะว่ะ
<laughs>
เหี้ยรั่วจัดไอสัตว์รถถัง
ไอ้เฮียอย่างมัน
กูฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โห เฮียเราสองคนมีร้อยตัว
เออ best squad เหี้ย squad เราไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ
ไม่ใช่เราว่ะ อืม
หูร้อยเก้าสิบเจ็ดคิวเลยเหรอ
เฮีย
อ๋อมันรวมกัน
อืม ไอ้เฮีย
ดูดิ scoreboard
มึงฆ่าสี่สิบเอ็ดกูฆ่าสี่สิบหกไอ้เฮียเกือบร้อยตัวว่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยทีมเราก็โหดนะ
เออมึงดูสกอร์ดิ
ทีมเราก็ระดับ top นะเว้ย
อืม อันดับสี่ของของเกม
เออ
ได้อยู่
เหี้ยกูกู assist ร้อยสามแปดอ่ะเพื่อน
โอ้โห กู assist สามร้อยสามสิบแปดอ่ะเพื่อน
เหี้ย
<laughs> โอเคพอ ประมาณนี้